สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ต้องบอกว่าสื่อบันเทิงและเรื่องของวัฒนธรรมนะครับเป็นหนึ่งในพลังที่ให้ทั้งแรงบันดาลใจ รวมถึงให้ความหมายกับผู้คนด้วยครับ ซึ่งก็ไม่น่าแปลกใจที่ปัจจุบันเราจะเห็นปรากฏการณ์อย่างเรื่องของการพยายามเคลมวัฒนธรรมหรือสื่อบันเทิงต่างๆกันนะครับ แต่ต้องบอกว่าประเด็นแบบนี้ไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะกับประเทศที่เป็นประเทศกำลังพัฒนาเท่านั้น ในแวดวงสื่อระดับโลกก็กำลังเกิดเหตุการณ์แบบนี้ด้วยเช่นกันครับอย่างล่าสุดก็คือในกรณีสีผิวของควีนคลีโอพัตราแห่งอียิปต์นั่นเองครับ
Tell you in school, Cleopatra was black.
She has become an icon.
I am a god. Queen of kings!
Her story resonates with every woman.
ถ้าผมบอกกันว่าเราเห็นภาพแรกจากสารคดีควีนคลีโอพัตรานะครับ ซึ่งนี่เป็นผลงานกึ่งสารคดีและก็ละครที่อำนวยการสร้างโดยจาด้าพิงเกตสมิธดาราฮอลลีวูดชื่อดังครับ ซึ่งภาพที่ออกมาอาจจะทำให้เรารู้สึกขมวดคิ้วกันนิดหน่อยครับ แต่ว่าสิ่งที่เป็นปัญหาจริงๆ นั่นก็คือเมื่อหนึ่งในผู้ถูกสัมภาษณ์ บอกว่าไม่ต้องสนใจว่าโรงเรียนสอนขึ้นมาอย่างไร เพราะคลีโอพัตราที่แท้จริงแล้วมีผิวสีดำต่างหาก นี่คือประโยคสำคัญครับที่ทำให้โลกออนไลน์ในอียิปต์ลุกเป็นไฟ
Julius Caesar is aware that Cleopatra is one of the best educated women in the Mediterranean.
เพราะนี่นอกจากจะขัดกับ ภาพลักษณ์ปัจจุบันของคนอียิปต์ แล้ว ยังขัดกับความเชื่อดั้งเดิมอีกด้วยครับ ถึงขนาดมีทนายในอียิปต์ขู่จะดำเนินการทางกฎหมายเพื่อ บล็อก Netflix ออกไปจาก
She was using these relationships with Mark Antony to protect herself and her country.
อียิปต์ ซึ่ง คดีความดังกล่าว ครับจะมีการยื่นฟ้องกันในวันที่ สิบ พฤษภาคมที่จะถึงนี้ครับ เนื่องจากยกเอาข้อกฎหมายสื่อของอียิปต์มาว่าอาจจะมีการขัดกับหลักการนั่นเองครับ
Egypt.
Cleopatra was trying to save the country that she loved from destruction.
I did what I had to do to protect what is mine.
This is a woman exercising power.
ต้องบอกว่าความเชื่อดั้งเดิมนะครับที่เป็นกระแสหลักของควีนคลีโอพัตราหรือราชินีคลีโอพัตราที่เจ็ดนะครับที่จริงแล้วพระองค์ไม่ใช่คนอียิปต์ด้วยซ้ำครับหากแต่ว่ามีเชื้อสายกรีกตระกูลทอเลเมอิกซึ่งเข้าปกครองอียิปต์หลังจากการยึดครองของกษัตริย์อเล็กซานเดอร์มหาราชครับ ที่สำคัญมีความเชื่อกันว่าตระกูลนี้นิยมแต่งงานกันเฉพาะในบรรดาเครือญาติของตัวเองเท่านั้นอย่างไรก็ตามครับความเชื่อนี้ก็ยังมีอีกกระแสหนึ่งที่เกิดขึ้นในหมู่คนผิวดำของสหรัฐครับซึ่งใช้คลีโอพัตราในฐานะราชินีจากทวีปแอฟริกันและเป็นสัญลักษณ์ในแนวทางสตรีนิยมผิวดำซึ่งบอกว่าเธออาจจะมีผิวสีดำเหมือนคนพื้นเมืองก็เป็นไปได้ครับซึ่งทฤษฎีดังกล่าวถูกเสนอขึ้นมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้า ร้อยสี่สิบหก โดยอ้างหลักฐานที่ว่าคลีโอพัตราเป็นหนึ่งในราชวงศ์ทอเลเมอิกเพียงคนเดียวที่พูดภาษาพื้นเมืองของคนผิวดำได้ อย่างไรก็ตามครับ นักวิชาการอีกส่วนหนึ่งก็บอกว่าการมาสรุปแน่ๆว่าคลีโอพัตรามีเชื้อสายอะไรกันแน่ เป็นเรื่องที่ฟันธงไม่ได้ครับ เพราะนั่นคืออดีตเมื่อกว่า สองพัน ปีที่แล้ว ซึ่งถ้าใครมาพยายามสรุปในประเด็นแบบนี้นะครับ ก็เท่ากับว่ามีประเด็นทางการเมืองแอบแฝงอย่างแน่นอน
Cleopatra was a Ptolemaic ruler. The very first Ptolemy is a general of Alexander the Great.
It's possible that she was an Egyptian.
I imagine her to have curly hair like me and a similar skin color.
I remember my grandmother saying to me, I don't care what they tell you.
ต้องบอกว่า ประเด็นนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของสีผิวเท่านั้นครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้เองก็เคยมีประเด็นเรื่องของเชื้อชาติเช่นเดียวกันครับ เนื่องจากเคยมีข้อเสนอว่าเป็นไปได้ครับว่าคลีโอพัตราเองอาจจะมีเชื้อสายของชาวยิวเช่นกัน แต่ก็เป็นข้อเสนอที่ถูกตีตกมาตั้งแต่ต้นศตวรรษที่ ยี่สิบ แล้วครับ อย่างไรก็ตามภาพที่คลีโอพัตรามีเชื้อสายยิวอาจจะถูกทำให้เป็นจริงนะครับ เพราะว่ามีข่าวในปี สองพันยี่สิบ ว่าฮอลลีวูดเองก็มีโปรเจกต์หนังคลีโอพัตราของตัวเองเช่นกันครับ และได้คัดเลือกดาราสาวชาวอิสราเอล กาลกาโดดมาสวมมงกุฎราชินีแห่งลุ่มน้ำไนล์ ซึ่งนี่เองครับก็กลายเป็นประเด็นที่วิพากษ์วิจารณ์ร้อนแรงไม่แพ้กันครับ ว่าทำไมสร้างหนังเกี่ยวกับราชินีของอียิปต์ทั้งที ทำไมไม่คัดเลือกนักแสดงชาวอาหรับ หรือชาวแอฟริกาเหนือมานำแสดงครับ ซึ่งจะตรงกับภาพลักษณ์ของชาวอียิปต์ในปัจจุบันมากกว่า ผลของการประท้วงก็เลยทำให้ค่ายหนังดังอย่างพาราเมาต์ตัดสินใจยกเลิกโปรเจกต์หนังเรื่องนี้ไปในที่สุดครับ อย่างไรก็ตามต้องบอกว่าหนังคลีโอพัตราเวอร์ชันฮอลลีวูดคงยังไม่หายไปไหนครับ เพราะว่ามีค่ายหนังอีกหลายค่ายที่สนใจจะสร้างภาพยนตร์เรื่องนี้ต่อครับ ซึ่งก็คงต้องรอไปติดตามกันว่าจะออกมาเป็นในรูปแบบไหน พบกับมองมุมหนังได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าครับ สวัสดีครับ